สวัสดีครับ หอยยางคำต้งก็กับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องก็เบิ่งแม่ลูก แม่ลูกตัวเมีย แม่ผสมแล้วนะครับ นี่ครับด้วยความสูง139นะครับ ผู้วัดมักย่องไกล140พุ่นนะครับผมนี่ทำ139บวกกันละ นี่ครับ ความสูง139บวก นี่ ลูกเพิ่น6 เดือน ลูกตัวใดท้องตัวใดนะครับเนาะนี่ใช้เบิ้งว่าที่นี่ นี่ครับ ตัวนี้เบิ่มจูเนียร์ เบิ่มจูเนียร์เป็นของลูกนะครับเป็นลูกสาวเบิ่มจูเนียร์ อยู่ในท้องผสมตัว
9,500,000
1,500,000ครับในเดือนหนึ่งแล้วก็รอตรวจท้องครับผมเพื่อเสี่ยวบรรลุนกะ เอาไปเลยครับเพราะว่าเพิ่นเงียบแล้วจิ้มเพิ่นเหี่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งรายละเอียดไปนี่ เอาเบิ่งหน้าเขาก่อนเนาะ นี่วงเขา ลูกตัวที่สองในท้องด้วยครับ นี่ลูกแรกเพิ่น ตัวที่สองในท้องนี่อัตลักษณ์กมาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำคอกระอ่องถุงน่องขาวเนี่ยครับเนาะ เนี่ยปากคาบแก้ว วงเขาเปิดสวยๆนะครับ หูใบตองสาดใหญ่ๆพี่น้องคุณเบิ่งเอิกขาวเพิ่นยานเต็งเลียงอยู่ใหญ่เลย แข้งขาดีเด้อครับแข้งขาดีแข้งขาใหญ่เล็บงาม เล็บงามแฮงควายตัวนี้ เล็บสวยครับ เบิ่ง ยาวครับยาวยาวควายตัวนี้ยาว นี่ครับเบิ่งท้ายเพิ่น หางกัดเลื้อยคอไป หางงามครับ เบิ่งใกล้ลูกเพิ่นน้ำกันประกอบกันไปเรื่อยๆเนี่ยถ่ายใหญ่ๆนมครบ4เต้าบ่ขาดบ่เกินนะครับ นมเพิ่นครบ4เต้า นี่หางเพิ่น หาง ก็มีแซมจักหน้อยนะครับเนาะคันดำเลยก็เป็นตาย่านพี่น้องคือว่าแหละครับ นี่ หางลูก ครับ ลูกเพิ่นเก่งครับ ลูกเบิ่มจูเนียร์นะพี่น้องนี่ครับ6 เดือน เรื่องหน้าตาแข้งขามาเต็มแล้วครับ เลี้ยงอีกจังน้อยเดือนสนามใดพี่น้อง อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเด้อนี่ ควร ควายท่านได้กินยาบ่ได้ครับ ก็ ดึงออกมาจากคอกคนจะขี้ตมก็ อาบน้ำแต่งตัว ถ่ายรูปเลยถ่ายคลิปเลยเดี๋ยวที่ทำก่อนเนาะ นี่ เบิ่งโดยรวมพี่น้อง ภาพโดยรวมนะครับนี่ บัดนี้ราคาแล้วพี่น้องเนาะ ผมห้องไว้ 145,000นะครับผม 145,000ตัวที่สองน่ะอยู่ในท้อง ได้เดือนหนึงแล้วเอาไปรุ่นเอาพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลูกของเบิ่มจูเนียร์เอกสารครบนะครับ ทั้งนอกทั้งในเอกสารครบด้วยพี่น้องเด้อ145,000ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเลยพี่น้องเนาะเบอร์โทร 0885374557 0885374557 ครับผมเอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหมากกระแลง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะพี่น้องเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับ